เราถามผู้หญิง คุณมั่นใจกับผิวหน้าตัวเองแค่ไหน
ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ค่ะ
ประมาณนึงค่ะกลางๆ
จากผลทดสอบ ความเครียดทำให้ผิวคล้ำเสีย
จริงเหรอคะ
มันคิดว่าเกี่ยวอะค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเครียดอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็จะทำให้มันดูแย่
ผิวคล้ำเสีย เครียด เพราะต้องออกไปเดินเตะฝุ่นหางานทำ
เรามีวิธีช่วยลดความเครียด ถ้าคุณทำอาชีพนี้ไม่ตกงานแน่
อาชีพฟิตเนสเทรนเนอร์ผู้สูงอายุ
เพียงคุณมีทักษะเหล่านี้
1. ความรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของผู้สูงอายุ 2. ประโยชน์ของผู้สูงอายุที่จะได้รับจากการออกกำลังกาย 3. ความสามารถในการประเมินสุขภาพของผู้สูงอายุ สวัสดีค่ะลุงมิกกี้ 4. ทักษะในการออกแบบแผนการออกกำลังกาย 5. ความรู้เชิงวิทยาศาสตร์การกีฬา เช่น จิตวิทยา สรีรวิทยา และโภชนาการ
อยากเก่งไม่เหมือนใคร ต้องเติมทักษะเหล่านี้
วิท้าให้คุณพิสูจน์ ถ้าคุณเป็นฟิตเนสเทรนเนอร์ผู้สูงอายุ คุณมีอนาคตแน่ เพราะเรากำลังก้าวเข้าสู่โลกของผู้สูงอายุ และในอนาคตอาชีพนี้จะมีรายได้เติบโตสูงขึ้นถึง 13 เท่า ถ้าทำได้ก็ลืมปัญหาผิวหมองคล้ำไปได้เลย ฟิตเนสเทรนเนอร์ผู้สูงอายุ ทักษะที่คุณคู่ควร
ฝึกวิชาฟิตเนสเทรนเนอร์ผู้สูงอายุเพิ่มเติม เข้าไปฟิตได้ที่